สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ มาอีกแล้วครับมาพบกับความสวยงาม ของปลาแรดเผือกนะครับ ดูสิครับแหวกว่ายเวียนวน กระพือครีบ สวยงามน่ารักนะครับ หลายคนหลายที่อาจจะเรียกว่า ปลาแรดเผือกนะครับแต่บางคนบอกว่า นี่คือปลาทับทิมนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว เขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับ เราก็ไป ค้นหาดูใน ที่ต่างๆก็ปรากฏว่า เขาเรียกว่าปลาแรดนะครับ นี่ครับ ปลาแรดเผือกนะครับ สวยงามน่ารักครับ ดูเด่นเป็นสง่านะครับ แบกว่ายเวียนวนนะครับลีลาการแบกว่ายเวียนวน กระพือครีบสวยงามนะครับ จะเรียกว่าปลาอะไรก็แล้วแต่ครับ สุดแล้วแต่ภูมิภาคจะเรียกนะครับ ตัวนี้ขึ้นไปดูดอากาศแล้วครับ ดูดอากาศแล้วก็มาพ่นฟองอากาศนะครับ ดูสิครับความสวยงามสง่างามนะครับ ในตู้นี้มีอยู่สี่ตัวนะครับตอนนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดก็มีตัวหนึ่งครับ ปึ๊บไปไปดูดอากาศลงมาแล้วดูมันจะปล่อยหน้าฟองอากาศครับ ปล่อยฟองอากาศพุดพุดพุดนะ สวยงามครับ ตัวใหญ่สุดก็อันดับหนึ่งแล้วก็มีอันดับสองอันดับสามไล่มาลงเรื่อยๆครับ นี่ครับ วันก่อนแล้ว เมื่อเดือนก่อนไม่ใช่วันก่อนเดือนก่อนก่อนนู้นก็ เอาตัวสีดำๆนะครับ เข้ามาอยู่ในตู้นี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ทะเลาะกันนะครับ เพราะตอนแรกใส่ไป อาทิตย์แรกก็ ก็อยู่ด้วยกันตามปกตินะครับ เจ้าสีดำก็แหวกว่ายเวียนวนด้วยความ ด้วยความสุขนะครับสนุกสนานนะครับ แต่พออยู่ๆไปครับ เดือนสองเดือนแรกเริ่มทะเลาะครับ เจ้าตัวใหญ่นี่เริ่มทะเลาะไล่กัดไอ้เจ้าสีดำนะครับ สุดท้ายแล้วก็เจ้าสีดำก็